สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุข้าพเจ้าพร้อมนางรำ5 คน มารำแก้บนให้นางลำไยก้อนกระสังนะคะ ก็ ป้าคำใส มาแก้บนให้ แต่ก่อนนางลำไยเดินไม่ได้นะคะ แล้วก็ขอพรแล้วก็เดินได้ <coughs> เดินได้แล้วเลยมาแก้บน แล้วมาขอพรด้วย <coughs> ขอให้ ต่อไปนี้ ให้นางลำไย เดินคล่อง แล้วก็ไม่ปวดแข้งปวดขา ไม่เป็นเหน็บชานะคะ ขอให้สุขภาพเขาแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน <coughs> ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้ คุณลำไย มีสุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายจน โรคภัยไข้เจ็บขอให้แดดออกก็ขอให้เผาไปให้หมด คือขอให้หายไปกับสายลมที่ เดินไม่ได้ ไปไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปได้แล้วก็ขอให้ สุขภาพเขาแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้อายุมั่นยืน คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด อะไร เอาไปเสียบให้แม่